อุตส่าห์ช่วยสาวฟาร์มจนเวลเกือบตัน แต่กลับกลายเป็นว่านี่เป็น ID ไก่ของหัวกิลศัตรูคู่แค้นแถมมันยังประทับใจถึงขนาดแห่ขันหมากมาขอแต่งงาน พบกับเรื่องนี้เลยค่ะ กิลนั้นแห่ขันหมากมาแล้ว เรื่องนี้เขียนโดยคุณไร้ชายชาย สามารถหาอ่านได้ที่ริดอะไรและมีอีบุ๊กในเมพอยู่ที่ราคาเล่มละ 196 บาท สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนิยายวายไทย 2 เล่มจบ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเปิดปีมาด้วยนักเขียนคนโปรดแบบนี้นี่มัน ตอนนี้ยังมีแค่เล่มเดียวดังนั้นปาเล่มต่อมาได้เลยจ้าเตง โดยในเรื่องนี้นะคะจะเป็นแนว feel good comedy พระเอกเรื่องนี้เป็นเมะหมามอมมอมนางเอกก็มอมเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นปากมอมนะ ปากแจ๋วมากโนหนึ่งบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ถ้าใครที่โดนนายเอกด่าแล้วไม่โกรธคือไปบวชเป็นอรหันต์ได้เลย ปากแซบแบบรับประกัน แต่ถึงแม้จะปากแซบแค่ไหนนะคะ ก็แพ้ทางเมะหมาหน้าจ่อยพระเอกเรื่องนี้คือจ่อยเก่งมากแล้วคือเอ็นดูแกอย่าว่าแต่นายเอกแพ้ทางเลยอะหมาแบบฉันก็คือโดนตก100%ใครมันจะไปต้านพลังเมะหมาเด็กหน้าจ่องได้วะ โอ้ยฟินเว้ย เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า พระนายเรื่องนี้นะคะ เจอกันในเกม ซึ่งเกมที่เป็นตัวดำเนินเรื่องเนี่ยมีชื่อว่า Witches Online เป็นเกมแนว MMORPG ก็คือเป็นเกมออนไลน์ที่ให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นตัวละครอาชีพต่างๆ ถ้าเกมแนวนี้ที่ดังๆ ก็จะเป็น Ragnarok Online ประมาณนั้นค่ะ โดยในเกมนี้นะคะมันจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบ PVP ก็คือการต่อสู้กันระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่น ทีเนี้ยในระบบอันเนี้ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Guild War อยู่ในนั้น ก็คือแต่ละกิลเนี่ยมาสู้กัน โดยที่ในของเรานะคะมีชื่อว่าจัตวาหรือว่าพี่จา ตัวนายเอกเนี่ยเป็นรองหัวหน้ากิลด์ Four Season ค่ะ และชื่อในเกมของเขาก็คือยูเวเดอร์ซึ่งในตอนนี้นะคะในของเรากำลังทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ เพราะว่าหัวหน้ากิลด์ศัตรูคู่แค้นคู่อาฆาตกำลังยกขันหมากมาสู่ขอนายเอกค่ะทุกคน นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ซึ่งคนที่ยกขบวนขันหมากมานะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากพระเอกของเรื่องอย่างน้องเจ้าจอม AKA น้องเจเจ ซึ่งเจเจนะคะเป็นหัวหน้ากิลด์ 11 11 โดยเขาใช้ชื่อในเกมว่า ชื่อนี้มีผู้ใช้งานแล้ว เป็นไง แค่ชื่อก็แสดงถึงความกวนส้นติงแล้วไหมเมื่อมาถึงที่นะคะ อวตารของพระเอกก็ได้คุกเข่าขอนายเอกว่าแต่งงานกับเขานะ เฮ้ย เรื่องราวนี้ต้องเล่าย้อนความไปสักนิดนึงค่ะเท้าความก่อนนะคะว่ากิลด์ Four Season ของนายเอกเนี่ยเป็นกิลด์ที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆ คือโคตรเก่งเป็นโนหนึ่งของเซิร์ฟเลยค่ะ เป็นผู้ชนะ Guild War ซีซั่นที่ 3 4 และ 5 จนกระทั่งมาถึงซีซั่นที่ 6 ค่ะ ดันกลายเป็นว่ามามืดอย่างกิลด์ 11 11 ของพระเอกเนี่ยตีตื้นขึ้นมาเป็นผู้ชนะในซีซั่นนี้ค่ะ นั่นจึงทำให้ชื่อเสียงเนี่ยเลื่องลือระบือนามไปไกลมาก คนจาก2กิลด์นี้ก็เลยไม่ถูกกันค่ะ แถม FC ของ2กิลด์นี้ก็ไม่ถูกกันตามไปด้วย นั่นจึงส่งผลให้หลังจากจบ Guild War ซีซั่นที่ 6 นะคะ พระนายของเราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปเล่นใน ID หลักได้ เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสร้อนแรง แล้วก็ดูเป็นที่จับตามองมากๆค่ะ ตัวพระเอกนะคะเลยได้ตัดสินใจเข้าไปเล่นใน ID ของน้องสาว ซึ่งน้องของเขาเนี่ยเลิกเล่นเกมนี้ไปนานแล้วค่ะพอหลังจากล็อกอินเข้าไปในเกมปึ้ง ก็มีเพื่อนในเกมเนี่ยทักมาชวนลงดันด้วยกัน โดยเพื่อนคนนี้นะคะใช้ ID เกมว่าจัตวา และใช่ค่ะ นี่คือ ID รอง